ครับ สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชเอกกันต่อนะครับ ในคอร์สของ PHP Workshop นะครับ ตอนระบบข่าวสารและก็กิจกรรมกันต่อนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาสร้างฟอร์มนะครับ ในส่วนของตัวเอ่อเพิ่มข่าวแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมก็จะพาไปดูอ่าในส่วนของระบบเรานิดนึงใช่ไหมตอนนี้ก็คือเราทำลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเข้าสู่ระบบนะครับ เรียบร้อยผมก็กรอกแอดมินใช่ไหมรหัสผ่านที่เรา fix ไว้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินเข้าไป อ่าโอเคนะครับอ่ามาดูโค้ดกันนิดนึงก็คือไฟล์ main นะครับ .php ในตัว secure ใช่ไหมผมก็เปิดไฟล์ main dot php ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์นะครับ เพิ่มข่าวเข้าไปนะครับ ใครยังไม่ได้พิมพ์ก็พิมพ์ซะนะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับตัวลิงก์เนี่ยผมก็จะต้องสร้างไฟล์นี้ใหม่ใช่ไหม เพราะว่ายังไม่มีไฟล์นี้นะครับ ก็คือไฟล์ form นะ frm underscore news php นะครับ ผมก็คลิกขวา new แล้วเลือก PHP web page นะครับ เหมือนเดิม ผมก็พิมพ์ frm ใช่ไหม frm underscore news นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ finish ไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ลบไป ลบทิ้งไปนะครับ โอเค ผมใส่ title ให้ข่าวนิดนึง บอกว่าเป็นอะไรดี เพิ่มข่าวแล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่เป็นอะไรครับตรงเนี้ย อ่ะ เป็น เอช หนึ่ง ดีไหมนะครับ ตรงเนี้ย ก็บอกว่าเป็นเพิ่มข่าวนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไป คราวนี้นะครับผมก็จะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ สร้างฟอร์มขึ้นมา หนึ่ง ฟอร์มนะตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ผมก็ใส่นะครับ action เข้าไปบอกว่าข้างในเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มข่าวใช่ไหมก็คือเป็น insert news ละกันนะครับ .php นะในนี้ผมก็จะใส่นะครับ ตัวอะไรนะ method ใช่ไหมเป็น post แล้วก็อ่าอ่า enctype นะครับ enctype นี้ผมจะให้เป็นอ่าอะไรนะที่เราจะอัปโหลดคือในตัวข่าวเนี่ยเราเราเราจะมีไฟล์ด้วยใช่ไหมในตัวข่าวนี่จะมีไฟล์ด้วยก็คือจะเป็นตัวอ่า enctype ตัวนี้ enctype ตัวนี้นะครับ เราต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะบอกว่าเป็นตัวนี้ครับ เป็น multipart นะครับอ่า multipart อ่า form data นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการอะไรนะ อัปโหลดไฟล์ด้วยใช่ไหมตัวนี้นะครับ โอเค ฟอร์มเราอาจจะใส่อะไรนะ ใส่ ไอ ดี ให้กับมันก็ได้เนาะ หรือว่าใส่ชื่อใส่ name ให้กับมันก็ได้นะครับ บอกว่าเป็นฟอร์มหนึ่งก็ได้ หรือฟอร์ม news อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้ คราวนี้นะครับเราก็จะมาออกแบบนะครับมาออกแบบตัวข่าวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราออกแบบเราจะออกแบบได้ไงเราก็ต้องไปดูใช่ไหมไปดูในส่วนของ Database ก่อนว่าเราดีไซน์ไว้ยังไงนะครับผมก็เข้ามาเนี่ยนะครับ localhost slash phpmyadmin นะครับเข้ามาที่ฐานข้อมูลชื่อว่า news นะครับแล้วก็คลิกที่ตรง tb news ตรงนี้นะครับแล้วกดที่ structure ดูนะครับเรามาวิเคราะห์ตารางกันนิดนึงก็คือ หนึ่ง ก็คือ news ไอ ดี ใช่ไหมตรงนี้ก็คือมันเป็น auto increment แล้วเราก็ไม่ต้องไปสร้างฟอร์มอะไรใช่ไหมฮะตัวนี้มันจะเพิ่มอัตโนมัตินะครับส่วนตัว news topic นะครับหัวข้อข่าวตรงนี้ต้องทำละนะครับเป็นกล่องเราให้เป็นวาชาสองร้อยนะครับในส่วนหัวข้อข่าวส่วนรายละเอียดข่าวนะครับเราให้เป็น text เลยนะครับก็ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็มีตัว news file name ก็คือในส่วนของรูปภาพประกอบนะครับก็คือเราจะเก็บชื่อชื่อไฟล์พร้อมนามสกุลนะครับในส่วนนี้ส่วน status นะครับเรายังไม่ได้คิดไว้ว่าเราจะเอาไว้ทำอะไรนะก็คือ default ให้มันเป็นศูนย์ไว้ก่อนก็คือไม่ต้องสร้างอะไรนะครับตัววันที่นะเราจะใช้วันที่ของ MySQL เลยนะครับในการที่จะบันทึกนะครับตัววันที่แล้วก็เวลาลงไปเลยนะครับส่วน news นะครับตัว type ไอ ดี นะครับตัวนี้เราก็จะเก็บนะครับประเภทข่าวนะครับเก็บประเภทข่าวก็คือตัวนี้นะครับเป็น ที บี news type นะครับซึ่งเราตอนนี้เรามีตัวอะไรนะประเภทข่าวที่ได้กรอกไว้แล้วนะครับใครยังที่ใครยังไม่ได้กรอกก็กรอกไว้ได้เลยนะครับก็จะมีเป็นข่าวทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นข่าวรับสมัครงานนะครับตัวนี้ผมกรอกไว้สองอันก่อนนะฮะอ่าโอเคเพราะฉะนั้นโอเคนะครับถ้ามาดูตามนี้นะครับผมก็จะนะฮะดูตรง news โทษทีเป็น structure นะครับก็จะสร้างตามนี้เลยนะฮะส่วนเราอาจจะให้เขาเลือกประเภทข่าวก่อนดีไหมนะครับเอาประเภทข่าวก่อนขึ้นก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นนะครับอ่าตัวเป็น label ดีไหมอ่า label for อันแรกเป็นอะไรนะ type ใช่ไหมครับผมก็จะอิงตามตัวนี้แหละ new type new type new type ตัวนี้นะครับ new type ก็คือผมจะให้เขาเลือกเอ่อเลือกประเภทข่าวก่อนนะครับตรงนี้นะก็ใส่ label ไปนะครับผมก็ตรงนี้ก็ให้เป็น select นะครับเปิด select แล้วก็ปิด select นะครับข้างใน select ก็ผมก็ตั้งชื่อแน่นอนใช่ไหมอันดับแรกก็คือตั้งชื่อว่าเป็น news type นะครับเพื่อเลือกอประเภทข่าวซึ่งประเภทข่าวตรงนี้เราจะต้องทำการดึงมาจากตัวฐานข้อมูลถูกต้องไหมครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาทำกันเนาะ อ่าข้างในก็จะเป็น option ใช่ไหมครับ ตัวนี้แล้วก็ปิดด้วย option นะครับ ใน option ก็จะประกอบไปด้วยค่านะครับ ว่าเอาใน option นี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัว option ตรงนี้นะครับผม copy มาเลยนะ Ctrl C Ctrl V นะครับ copy มาเลย ก็ตัวนี้ผมอาจจะบอกว่าโอเค บอกว่าอ่ะกรุณาเลือกประเภทข่าวนะครับ อ่าส่วนตัว value ตรงนี้นะครับ ผมก็จะดึงข้อมูลนะครับมาจาก database แล้วกันนะเพื่อมาโชว์ประเภทข่าว เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนเนาะโอเค ผมก็จะข้างบนนะ ผมก็จะทำการอะไรนะ เปิด tag P H P เพื่อที่จะต่อ database ใช่ไหมก็คือในที่นี้เราต้อง include ใช่ไหม include ตัว connect db dot P H P เข้ามานะครับ ก็คือ include ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราไว้ติดต่อฐานข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมฮะจากจากนั้นนะครับในส่วนของตัวนี้ใช่ไหม option ตัวนี้ก็คือผมต้องวน loop นะครับต้องมีการวน loop นะครับ หรืออเรียกนะครับข้อมูลที่อยู่ในตารางนี้นะครับ ก็คือตาราง T B News Type เนี่ยขึ้นมาแสดงใน option ตรงนี้นะครับ โดยค่าตรงนี้ข้างในก็คือเป็น news type underscore id นะครับ ส่วน news type underscore detail เนี่ยก็คือจะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นตรงจังหวะนี้ผมก็เปิดแท็ก P H P เลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะผมก็ตั้งชื่ออะไรดี S Q L new type ไหมอ่ะโอเคนะครับ ก็สร้าง S Q L ขึ้นมาตัวหนึ่งก็บอกว่า select star from เลยเนาะ select star from new type นะครับ ตรงนี้นะครับมาลองเช็คดูตารางอีกทีซิว่าถูกไหม T B โทษที T B news type นะครับ เติม T B เข้าไปด้วยนะครับ T B news type คราวนี้เราก็ query เลยใช่ไหมตรงนี้ก็บอกว่า list อ่า new type ดีไหมอ่าตรงนี้ผมขอแก้หน่อยนะ เป็น S Q L underscore news type แล้วกันนะครับอ่าเป็น result นะครับ ตรงนี้ผมก็สั่ง mysqli underscore query นะครับ ตรงนี้เป็น dbcon นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น S Q L ของเรา โอเคนะครับเมื่อ query มาได้แล้วใช่ไหมผมก็ต้องทำการวน loop นะครับวน loop เพื่อที่จะ fetch เอาข้อมูลนะครับในที่นี้ผมก็จะลอง fetch นะครับ โดยใช้ loop while นะครับ ลองดูก็จะเป็น row ตัวนี้ก็ให้เป็น row Row new type ดีไหมอ่าจะได้เป็น format เดียวกัน แล้วก็ใช้คำสั่ง fetch ขึ้นมาเลยนะครับ โดย fetch ตัว assoc เลยแล้วกันนะครับ ง่ายดี ก็ข้างในก็จะเป็น res new type นะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่เราได้ดึงนะ query ขึ้นมาจากตัวฐานข้อมูลแล้วเรามาเก็บในตัวนี้ใช่ไหมจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง mysqli นะครับทำการ fetch ข้อมูลจากตรงนี้มาเก็บไว้ในตัวแปรนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นตัวแปร row new type ก็จะเป็นตัวแปรอะไรที่เราจะเอาเข้ามาในจัดการใช่ไหมฮะจัดการในนี้นะอ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการวนลูป echo ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมอาจจะย้ายเข้ามาข้างในก็ได้นะครับ โดยอาจจะ echo ใช่ไหมตรงนี้อาจจะ echo ตรงนี้แล้วก็แสดงเลยนะครับ เพื่อที่จะวนลูปออกมานะครับข้างในตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรใช่ไหมวิธีง่ายๆนะครับ เราอาจจะโอเค ผมอาจจะใช้ echo แบบ quote ตรงนี้ใช่ไหมส่วนข้างในตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อนะครับ ตัวแปรตัวหนึ่งที่เราจะดึงมานะครับ หรือ row ตัวหนึ่งที่เราจะดึงมาก็คือเป็นตัว news type นะครับ ตัว news อ่าอะไรนะ news type ไอ ดี ใช่ไหมอ่าขอเช็คอีกทีหนึ่งใช่เปล่า เป็น news type underscore ไอ ดี อ่าใช่นะครับ ก็คือมาเก็บนะครับไว้ในส่วนของ value ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะต่อตัวแปรนะครับ เอาตัวแปรมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมก็จะ echo อะไร ผมก็จะ echo นะดูดีๆนะครับ ผมก็จะใส่ข้างในนะ ผมจะใส่เป็นจุดแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมาต่อ string ข้างในก็จะเป็น row type นะครับ จริงๆก็เขียนได้หลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเขียนอะไรนะฮะโอเค จะต่อหรือไม่ก็ได้นะครับอ่าโอเค พอดีตัวนี้ผมไม่อยากให้เสียรูป เอช ที เอ็ม แอล ไปเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยไปดูใน source เอช ที เอ็ม แอล อีกทีหนึ่งก็เป็นอะไรนะ new type underscore id ใช่ไหมส่วนในตัวนี้นะครับ ส่วนในตัวนี้ก็จะเป็น row row new type นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว new new type underscore detail ใช่ไหมตัวนี้อ่าโอเค จากนั้นผมก็ save ครับมาลองดูดีๆนะครับ ลองดูตัวนี้ดีๆนะครับจริงๆ เขียนแบบนี้ก็อาจจะสับสนนิดหน่อยนะ เพราะว่าดูเรื่องการต่อ string นิดนึงนะครับหรือบางคนอาจจะแยกนะครับอ่า echo เป็น double quote ก็ได้เนาะตรงนี้นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา โอเคนะครับ จากนี้ผมก็จะลอง run ดูเลยนะครับ ว่ามี error อะไรไหมนะครับ ผมก็ refresh แล้วกดที่เพิ่มข่าวนะครับอ่าผมก็เลือกกดที่ประเภทข่าวอ่าเห็นไหมฮะเราก็จะได้ข่าวนะครับที่ถูก fetch มาจากตัวอ่า new อ่า ที บี new type นะครับอ่าตามนี้ใช่ไหมอันนี้เช็คซอสดูนิดนึงนะครับ คลิกขวาแล้วเลือกดูรหัสต้นฉบับดูนิดนึงนะครับอ่าเนี่ยนะครับเราเป็นรูถูกไหมนะครับโอเคเป็นรหัสมานะครับ ถูกต้องนะครับ เอช ที เอ็ม แอล สวยงามนะ มีตัวรหัสถูกต้องนะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ